ยิ้ม ยิ้มมากๆนะคะ ยิ้ม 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 ความสุขเกิดขึ้นได้จากเราเอง ง่ายๆเลย ไม่ต้องลงทุนมากด้วย แค่เรา ยิ้ม นี่ค่ะ ยิ้มสิคะ ยิ้ม <laughs> แค่เรายิ้มค่ะ ไม่ อ่า การที่เรายิ้มเนี่ย จริงๆมันก็เติมพลังให้เราแล้วนะ ถ้าเราส่องกระจก แล้วเรามองตัวเองในขณะที่เรายิ้ม มันก็แฮปปี้แล้ว มันก็มีความสุขแล้ว มันก็ดูว่าวันนี้พร้อมสู้งานแล้วทั้งวัน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม เราก็สู้อย่างเต็มที่ นี่ไง เราได้พลังบวก จากตนเอง ตนเองสร้างพลังบวกให้ตนเองนะคะ ต่อให้เราไปฟังคนอื่นมา เอ่อ เขาพูดดีอะไรขนาดไหน แต่ถ้าในชีวิตเราความคิดของเรา เราไม่ได้เติมความสุขให้ตัวเอง มันก็น่าจะช่วยได้นะ แต่อาจจะช่วยได้น้อย เพราะฉะนั้นก็ความสุขอย่างแรกละเลยที่เราทำได้ก็คือยิ้ม ยิ้มเยอะๆนะคะ ยิ้มให้กับตัวเองค่ะ นี่ ถ้ายิ้มให้กับตัวเอง คิดดี ทำดี มองบวก ส่งพลังบวกให้กับตนเองแล้ว พลังบวกนั้นก็จะแผ่กระจายออกไปสู่คนรอบข้าง ไม่ว่าใครเห็นเรายิ้ม เขาก็จะแฮปปี้ไปกับเราด้วย อย่างน้อยเขาเห็นหน้ายิ้ม เขาก็แฮปปี้มากกว่าเห็นหน้าที่ อืม บูดบึ้ง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยุรีมาชวนให้ทุกคน ยิ้มค่ะ ยิ้มมากๆนะคะ ยิ้ม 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 เนาะ แค่นี้มันก็เกิดความสุขแล้วนะคะ เราทำอะไร อ่า ที่ทำให้จิตใจเรามีความสุขเบิกบาน เราก็ทำ อย่างเช่น ถ้ายุรีชอบฟังเพลง ชอบฟังหมอลำ ชอบร้องเพลง <laughs> มักฟังหมอลำ มักร้องเพลง ยุรีกะสิเติมความสุขนั้น โดยการมีเวลาว่าง เราก็มานั่งฟังเพลงบ้าง เพื่อให้อารมณ์เรามันผ่อนคลายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีกำจัดความเครียดของตนเองให้เป็นนะคะ เออ เมื่อรู้สึกปวดหัวละ เริ่มเครียดขึ้นมาละ เออ หาเพลงฟัง หาวิธีผ่อนคลาย บางคนชอบนั่งสมาธิ ก็นั่งสมาธิ บางคนชอบอ่านหนังสือ ก็ไปอ่านหนังสือผ่อนคลายอารมณ์ของตนเอง นี่ก็เป็นวิธีสร้างความสุขง่ายๆด้วยตนเองนะคะ ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วย แถมถ้าตัวเองมีความสุขก็จะแผ่ความสุขออกไปให้กับคนรอบข้างได้มีความสุขด้วย โอเค วันนี้ก็มาชวนให้ทุกคนมีความสุขสร้างความสุข ความสุขเกิดขึ้นง่ายๆด้วยตัวเราเองนะคะ บาย ยิ้ม